บรรยากาศวันนี้นะคะวุ้นรู้สึกได้ถึงพลังบางอย่างเลยนะคะ เห็นมาในธีมที่ดูศักดิ์สิทธิ์มีมนต์ขลังแบบนี้ วันนี้นะคะวุ้นเลยขอพาทุกคนค่ะ ไปท่องโลกมูเตลูกันกับ 5 เพลงสายมูนะคะ ขออะไรก็ได้อย่างนั้นค่ะ เพลงที่1นะคะเพลงเต่างอยจากนักร้องสาวเสียงพินจินตลาพูนลาภค่ะเพลงที่ดังอย่างต่อเนื่องเลยนะคะถึงแม้ว่าจะปล่อยออกมา3ปีแล้วก็ตามคำว่าเต่างอยนั้นนะคะหมายถึงเต่าที่อยู่บนที่สูงริมตลิ่งหรือว่าโขดหินนั่นเองนะคะพญาเต่างอยนั้นนะคะก็เป็นศูนย์รวมแห่งความศรัทธาของชาวสกลนครค่ะโดยมีความเชื่อว่าผู้ที่เดินทางมากราบไหว้นะคะขอโชคลาภเนี่ยก็จะได้โชคกลับไปไม่เจ็บไข้ได้ป่วยและเชื่อว่าการมาสักการะบูชานะคะก็จะทำให้มีอายุยืนยาวค่ะซึ่งตัวพี่จินเองนะคะก็เชื่อว่าพญาเต่างอยนะคะทำให้เขากลับมาดังเปรี้ยงอีกครั้งค่ะ
สาวเต้างอยรอคอยอายเต้างอยรอคอยอายเต้างอยรอคอยอายเต้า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  เต้างอย เต้างอย เต้างอยเต้าเต้าเต้างอย
เพลงที่2นะคะเพลงพรไอ้ไข่ศิลปินเพื่อชีวิตรุ่นใหญ่อย่างคาราบาวนะคะเพลงใหม่ล่าสุดจากวงคาราบาวนะคะที่ขอปลุกกระแสศรัทธาค่ะไอ้ไข่กุมารเทพวัดเจดีย์จังหวัดนครศรีธรรมราชจากคำร้องขอของเจ้าอาวาสนะคะที่อยากจะทำเพลงเพื่อให้คนไทยได้รู้จักไอ้ไข่มากขึ้นค่ะเพลงนี้นะคะมีความสนุกสนานเล่าความเป็นมาในแบบฉบับของคาราบาวค่ะชาวบ้านที่เดินทางไปส่วนใหญ่นะคะก็จะนำหุ่นไก่ขนาดต่างๆมามอบให้กับหุ่นไอ้ไข่ค่ะเพราะเชื่อกันว่าจะนำความโชคดีนะคะมาสู่คนที่มอบให้แล้วก็จุดประทัดต่อเลยค่ะเชื่อกันว่าประทัดนะคะยิ่งดังเท่าไหร่โชคลาภยิ่งมากขึ้นเท่านั้นผู้คนส่วนใหญ่นะคะก็นิยมขอพรบนบานเรื่องการค้าธุรกิจรวมถึงเลขเด็ดด้วยค่ะ
เมืองสิชนคนคอนวันนี้ค้าขายเจริญดีเพราะบารมีไอ้ไข่
เพลงที่3นะคะนั่นก็คือเพลงแฟนหายไปไหว้พ่อรวยค่ะจากนักร้องสาวสวยต่ายอรไทยนะคะเป็นเพลงเศร้านะคะที่ทำให้เรารู้สึกว่าเวลาหมดความหวังที่พึ่งยังมีสิ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจอยู่นะคะเพลงนี้นะคะบรรดาลูกศิษย์เข้ามาคอมเมนต์ขอพรบารมีจากหลวงพ่อให้คุ้มครองค่ะซึ่งพ่อรวยปาสาธิโกหรือพระมงคลสิทธาจารย์เจ้าอาวาสวัดตะโกจังหวัดพระนครศรีอยุธยานั้นนะคะเป็นพระเกจิที่มีเมตตาธรรมสูงนะคะเชี่ยวชาญสรรพเวทวิทยาคมค่ะและยังมีวัตถุมงคลที่เปี่ยมพุทธคุณมากนะคะทั้งแคล้วคลาดปลอดภัยอีกทั้งยังมีเมตตามหานิยมแล้วก็โชคลาภอีกด้วยค่ะ
เลดรุ่นใด เรียนรุ่นใด เพิ่นใช้สู่ภัยอกหัก เสียความฝัน เสียคนหัก ให้ท่องคาถาบทใด
พูดถึงเรื่องเมตตามหานิยมนะคะ มาต่อที่เพลงที่ 4 กันเลยค่ะ กับเพลงคาถามหานิยม จากนักร้องลูกทุ่งในตำนาน ยอดรักสลักใจค่ะ เจ้าของเพลงดังอย่าง 30 ยังแจ๋วนะคะ ที่ผ่านมาหลายสิบปี ใครๆก็ยังร้องตามได้ค่ะ เพลงคาถามหานิยมนี้นะคะเล่าเรื่องราวของการเป่ามนต์อยากให้คนมารักค่ะ แต่เป่าไปเป่ามาอ้าวแฟนทิ้งไปมีคนใหม่ซะงั้น ซึ่งคาถาเมตตามหานิยมนี้นะคะ มีมากถึง 10 บทค่ะ ใช้ตามวาระที่ต้องการนะคะ หากขยันสวดบ่อยๆ ก่อนออกจากบ้านนะคะ ก็เชื่อว่าจะช่วยส่งเสริมสิริมงคล ช่วยการเจรจาราบรื่น ไปทวงหนี้เขาก็จะใจอ่อนคืนให้ ได้ยินแบบนี้แล้วต้องรีบสวดซะแล้วค่ะ
โอมจะเป่าคาถามหาระรวยดลหัวใจคนสวยให้มาหลง เสน่ห์ทั้งสาวใหญ่สาวเล็ก ทั้งนางเอกลิเก ทั้งแม่ค้าหาเปรทั้งที่อยู่โรงงาน
เพลงสุดท้ายนะคะ เพลงที่ 5 เพลงนางกวักมหาเสน่ห์ค่ะ จากพระเอกลูกทุ่งคนเดิมยอดรักสลักใจค่ะ จากอัลบั้ม 45 เพลงดังเงินล้านนะคะ เพลงนี้นะคะเล่าเรื่องราวของนางกวักค่ะ ลูกสาวของปู่เจ้าเขาเขียวนะคะ เทพีโชคลาภตามคติไทยค่ะ ซึ่งเป็นคนที่สวยงามเพียบพร้อมนะคะ ใครเห็นก็รักก็หลงค่ะ เวลาเธอเอ่ยวาจาพูดออกมานะคะ เสียงก็เหมือนระฆังกังวาน ใครได้ฟังนะคะ เหมือนโดนมนต์สะกด จากเกลียดก็หันมาชอบค่ะ เชื่อว่าเทพีองค์นี้นะคะ จะกวักเรียกทรัพย์ค่ะ เป็นที่นับถือในพ่อค้าแม่ค้านะคะ เพราะว่าจะกวักเรียกเงินเรียกทองเรียกลูกค้ามาให้นะคะ ผู้ที่นับถือนะคะ ก็จะนำลูกปั้นนางกวักเนี่ยไปตั้งไว้บนหิ้งหรือว่ามุมใดมุมหนึ่งของร้านค้านะคะ แล้วก็จะมีการถวายน้ำแดงแล้วก็พวงมาลัยเซ่นไหว้ค่ะ
โอมปู่เจ้า เขาเขียวมีลูกสาวคนเดียว งามเพียบพร้อมบุญหนัก โสภา องค์ยิ่งนัก เธอชื่อว่านางกวักใครเห็นใครรักลุ่ม หลง
จบไปแล้วนะคะกับ 5 เพลงสายมูค่ะ ใครมีเพลงไหนที่ชื่นชอบก็อย่าลืมคอมเมนต์มาได้นะคะ